นานางนานาง พุ้นน่ะ เอาดอกงามๆ นั่นน่ะ
พวกก็เป็นระยะกินงามบ่งามอยู่คุ้มฮ้อน
ขี้ข้านยังหมาเนี่ยวะเตี้ย
แม่ แม่ถือถุงไว้ บักขามเทศหวานบ่
หวานหวาน
นี่เด็
แล้วก็
เอาเก็บเอา
น้องลอยไปตัดผัก เก็บผัก หวัดดีจ้ะพี่น้อง มาต้อยบักขามเทศบ้านอีสี พากันมาธุระ มาจากธุระก็เลยมาต้อย บ้านอีสีนาข่อยนี่ล่ะ หมู่หนึ่งมันเก็บผักอยู่พุ้นอ่ะ บักขามเทศหวานเด้อจ้ะเด้อ
พุ้นล่ะ ในหั้นนะ พุ้นล่ะ ต้นพุ้นล่ะ ปืดเอา ปืดเอา ยังไม่
บักขามเทศ
ผักนานางปลูกค่ะ ผักปลอดสารพิษ ผักปลอดสารพิษ โอ้ มีหยังบ่ล่ะ เอาคะน้าไปผัดค่ะ อยากกิน อยากกินผัด
ตัดเป็นบ่ล่ะนั่นน่ะ คือบ่ตัดเอาต้นยังไงนั่นน่ะ
ตัดเป็น
โอ้ย นั่นน่ะ ตัดเอาหมดนั่นน่ะ
ย่านมันแก่เนาะ
แล้วแก่กันยังไงล่ะเนี่ย มันก็เลาะเอาตัว นั่นละ ตัดเอา เออ นั่นละ
กินบ่ทันสินะ
บ่ ไปสิมากินอยู่นี่
กลายเป็นคนมีโรคประจำตัว
ยายหือต้อยบักขามเทศอยู่ค่ะ เก็บ
บักขามเทศหวานหวานๆ เด้อจ้ะพี่น้อง บักขามเทศหวานหวานๆ จ้ะ <laughs> พากันมาแต่ธุระก็เลยแวะต้อยอยู่นะ อยู่บ้านอีสีจ้ะ อีสีลูกสาวละ
ได้หลายแล้วค่ะ นี่ ผักคะน้าเอาไปหลายติ หลายอยู่จ้ะ เอาไปผัดกินค่ะ มื้อแลง ต้นนี้หวานบ่เนี่ย เด้
ตัดใจเลยเอง
เอามามีดมาสิตัดให้อ่อย
ตัดเอาไปก้อนอันนั้นน่ะ อ้อยเนี่ย บักขามเทศอ่ะ เก็บเอานั่นน่ะ ถ้าเอาไปกูสิซอยให้นะ ไปมาเก็บ
พอแล้วสิ <laughs> เก็บ ต้อยบักขามเทศเก็บผักจ้ะ บ้านอีสี ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง <laughs> หวาน ลงไปเก็บกันนะนาง